ให้จอมขวัญอะ จอมขวัญมันกลัวให้ตัวพี่มันเลย
ให้โดโด้นะ
นี่ให้ตัวใกล้ๆหนูน่ะ เห็นไหมล่ะมันวิ่งหนี
โอ้ยมันสิกลับมายังไปไล่นะมัน
มาเดินดักหน้ามันหนูก็ไปไล่ตูดมัน นะนั่นนั่นนั่นเดินไปให้ไอ้ตัวสีน้ำตาลนะอะไร ต้องให้ตัวใหญ่ตัวเล็กมันกลัวคนนี่แหละตัวอยู่ข้างหน้าแหละ
ไอ้เกมอยู่หลังไอ้บาวนี่นะไม่ค่อยชอบ เดินเดินเข้าไปอีกหลบรถป้าตาไปด้วย ตากำลังรถมา
นั่นไงมันมองแล้วเร็วๆเนยปล่อยเร็วเกินไป อืม
มันชอบถั่วเหรอ
ใช่
กินตด
เออมันนั่นแหละตด <laughs> แพะมันชอบตด
ตดเหม็นมากเลย
อืมแพะตดเหม็นเดี๋ยวดูดูดูมันหันมาใส่กล้องด้วย